โอเคครับผมวันนี้เราก็มาเล่นในส่วนของ Semi Carry นะครับ
Prepare to engage.
Semi Carry จะออกของ
Prudence does not mean cowardice.
ไม่เหมือนตัวพวก Carry DPS หรือว่าสายแดมเนาะ จะเป็นลักษณะเหมือนออกของแบบ คล้ายๆพวก DPS ตีใกล้เนาะคล้ายๆเลยแบบมีกรงเล็บมีขวานสโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีดาบคริมาผสมด้วยอะไรเงี้ยก็ จะไม่เหมือนพวกที่ออกพิทเบดออกดาบคริออก
Haste makes waste.
อะไรนะ ยูเดียแบนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเหมือนกันนะ
Yeah.
เล่นคล้าย Assassin คล้ายๆกับตัวตีใกล้ DPS ตีไวอะไรพวกนี้คล้ายๆกันเลย ความว่องไวสูงนะ
Bonds created by blood are not easily broken.
On my way!
โอเคครับว่างๆก็มาดูนะครับผม
Yeah. Prudence does not mean cowardice.
มันอยู่พุ่มนี้พุ่มหน้าเรานี่
Let it rain!
เดี๋ยวเราจะกดสโลว์ไปลงหัวคีฟ แล้วก็ถอยกลับ ฟ้าจะเกิดแล้วนะครับเกมนี้ค่อนข้างตึงนะเพราะว่าเรากดมา5คนแล้วก็ คนที่ดาวเยอะที่สุดในทีมเราน่าจะ ประมาณ60 ดาวเนาะเพราะระบบมันน่าจะจับคู่กับ
To earn a ninja's loyalty,
คอน60 ดาวนะสำหรับทีมตรงข้ามนะครับผม
you must pay dearly.
เราต้องเล่นใจเย็นนะ โรมมิ่งอันนี้เราค่อนข้างจะเล่นดีนะคนชื่อลูซิเฟอร์เนี่ย เดินโอเคเลยอะแบบคอยกันป่าคอยกันเลนครบเลย
Haste makes waste.
คือถ้าเขาเห็นว่าเราปลอดภัยแล้วเขาก็จะไม่เขาจะปล่อยนะเขาจะเข้าเลนอะไรเงี้ย มีคนอยู่ในพุ่มครับผมโจ๊กเกอร์ จังหวะไม่ค่อยดีเลยนะครับ ศัตรูเห็น vision หมดแล้วเห็นทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเราต้องทิ้งมังกรนะครับผม
One day, we will take down those at the top.
การที่เราไปมุ่ง เน้นเอามังกรตัวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าศัตรูรู้แล้วว่าจะเอามังกรจะทำในสิ่งที่ศัตรูคาดการไว้นะครับผม ถ้าศัตรูรู้แล้วเราจะไม่ทำนะเราจะทำในสิ่งที่ศัตรูไม่รู้นะครับ
Bonds created by blood are not easily broken.
เพื่อนเราตีอย่างเดียวเลยนะครับผม เพื่อนเราทิ้งเลนไปนะเราจะอยู่เลนเคลียร์ให้เพื่อนนะ ถามว่าทำไมพี่ไม่ไปช่วยเขาเขาตะลุมบอลกันถ้าเราไปเนี่ยก็กลายว่าเราจะทิ้งทุกเลนนะครับผม การที่แบบไม่เกิด สกอร์ขึ้นเนี่ยแล้ว
To earn a ninja's loyalty,
เพื่อนเราไปออ กันแต่ไม่มีการตายเกิดขึ้นเนี่ย
you must pay dearly.
เราได้เปรียบนะครับผมเราอยู่เลนเราฟาร์มเงินเนาะ mobility ของตัว AOE มันน่าจะเยอะนะครับไปไหนก็ได้เนาะ แต่เมื่อกี้เราก็เคลียร์เลนให้เนาะ
Haste
ไม่งั้นเลนจะฟรีแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึง5นาทีเนาะ
makes waste.
ถือว่า จริงๆปล่อยเลนทิ้งก็ได้เนาะ5นาทีป้อมมันยังแข็งอยู่เกราะมันยังเยอะอยู่
An enemy has been defeated.
ไม่มีค่าอลิสเฉยเลย
Prudence does not mean cowardice.
เดินออกมาตรงขอบหน่อยเนาะไม่ให้มันติด ไม่ให้มังกรตี ถอยเลยครับผมไม่ต้องรีบ เก็บที่ถีบไปเรื่อยๆนะเราเล่น jungle นะครับผม
Bonds created by blood are not easily broken.
แถมเป็น position แบบ position 1 position 2เลยเนาะต้องการเงินค่อนข้างเยอะเนาะ Hayate ถึงจะว่ามันเป็นแบบ
Yeah.
กึ่ง semi carry อะไรกึ่ง มันก็ยังต้องการเงินอยู่นะครับผม มันต้องการเงินมากกว่า assassin อะ แต่ก็ไม่เท่ากับ carry ที่เป็นแบบ hard carry นะครับผม โอเคของสัก3ชิ้นเนี่ยน่าจะโหดแล้วแหละสำหรับ Hayate ตอนยังไม่ nerf เนี่ยมันโหดแล้วนะแต่ตอนนี้มัน nerf เนาะ พอมัน nerf damage ลงเนี่ยแบบโอ้โหเล่นยากพอสมควร
An enemy has been defeated.
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
ฆ่าไม่ได้แล้วก็วิ่งเลนก่อนนะ วิ่งฟาร์มก่อน
Haste makes waste.
อาริเล่นดีจริง เพราะว่า ดูจากการเซนส์การเดินแล้วอะ
An enemy has been defeated.
คือแบบไม่มีแหลมเลยอะ
Prudence does not mean cowardice. Yeah.
คือเมื่อกี้ทุกคนไปลุมโจ๊กเกอร์แล้วเพื่อนมาช่วยเนาะ ตอนนี้เพื่อนก็คงวางใจแล้วแหละว่าโจ๊กเกอร์น่าจะปลอดภัย เป็นจังหวะที่เราแบบเข้ามาสอยได้
Bonds created by blood are not easily broken.
คือลักษณะการเล่นของผมในป่าตอนนี้จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าอะไร macro เนาะ เล่นแบบ macro อ่ะเป็นแผนแบบ ทำตาม system ทำตามระบบนะเก็บมังกรเล็กมังกรใหญ่เนาะมันอาจจะไม่ aggressive แบบ ไล่ฆ่าคนเหมือนที่เราเห็นตอนเนี้ย คือมันอาจจะไม่แบบ บ้า kill อ่ะภาษาชาวบ้านอ่ะมันเล่นแบบเก็บ objective อ่ะ ถ้า MOBA บางคนถ้าใครดูแข่งก็จะเรียก macro macro นะครับผม
Loyalty, you must pay dearly.
การเล่นแบบ macro เนาะ
You have defeated
มันจะเก่งเองอัตโนมัตินะครับผมแบบไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมาย ซ้ายว่ะ
Your team has destroyed a tower.
เรียวม้าโดนซ้อนเรียวม้าได้ป่าวะ
One day,
ตีแบบนี้ต้องเดทแคมป์คืน
An ally has been defeated.
มันน่าจะดันต่อแต่มีตัวหนึ่งต้องวิ่งกลับมา สวยละ ต้องกลับไปประจำเลนซ้ายอลิสน่าจะไปรับทัน
Yeah.
ไปแล้วเหรอ
An ally has been defeated.
Prudence does not mean cowardice.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ชกมา
Bonds created by blood are not easily broken.
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เรา aggressive ได้แล้วเนาะ หลังจากเล่นแบบ macro มาประมาณสัก9นาทีของกลางเกมเนี่ยมันมีจังหวะ
Yeah.
timing ของมัน ตอนนี้เราบูได้ละ
You have defeated an enemy.
Are not allowed on the battlefield.
An ally has been defeated.
เขาเรียกว่าจังหวะ aggressive เรามาแล้ว
Yeah.
ถอยก่อน เราต้องดันกลาง เราต้องเล่นกลาง เปิดแมปไป หรือไปยัง
Ultimate.
โอ้ยโดนโจ๊ก โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์
Shut down.
ถ้าไม่ใช่โจ๊กจะไขออกมาได้ แต่แม่งโจ๊กไง
An ally has been defeated.
เหี้ย skill แปะมันติดเลยขยับตัวไม่ได้แต่ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
ให้เพื่อน เก็บตกได้พอ สมควรเลย
An ally has been defeated.
โอ้เอา อีก นิ้วนิ้วนิ้วโอ้ยเกือบ อ้าว
Executed.
ชิ้นสุดท้ายจะเป็น Veil of Pain ดีไหม หรือว่าเป็น Shield the Lost ก็ จะสะท้อนมันดีไหม สะท้อนก็ไม่ แต่ว่า Veil of Pain น่าจะดีนะ ช็อตเนี้ย
Enemy ultimate.
คือมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้DPS เราหรือว่าไม่ได้โจมตีแบบรวดเร็วอะไรเงี้ย มันจะเป็น dam damage เนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวมัน dam damage มาสูงๆเนี่ยเราสะท้อนมันมี damage ด้วยนะ โอเค มันเป็นสาย dam เกือบหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราออก Mail of Pain ดีกว่า ตามเกมเลยนะ ดันบ้านดีกว่า
Haste makes waste.
Your tower has been destroyed.
ต่อไหมต่อไหมอยากต่อ มาหน่อยมาหน่อย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
Yeah.
Enemy onslaught. Double kill.
เพราะเราไม่ได้ออกอันนี้หรอ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ตีป้อมนะครับผม
Onslaught.
โทษทีออกของผิดนะครับเราจะออกเป็นเนลเฟน
Your
Prudence does not
เดี๋ยวเรียกได้ว่าเกาะ
team has destroyed a tower.
สะท้อนนั่นเองครับ
8.
จริงเราต้องออกของแล้วนะจังหวะนี้
Keep an eye on Slayer. Shut down.
ลดคูลดาวน์ศูนย์
Bonds created by blood are not easily broken.
มีคนอยู่ตรงขวา ร่วม
Yeah.
ช่วยลิฟต์ก่อน
You have defeated an enemy.
โอ้ย เอเลน่าโป๊กมา
You have been defeated.
เปลี่ยนใจออกทอยดีไหม
An enemy has been defeated.
ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก็ได้ เปลี่ยนรองเท้าทันไหม700เหรอ ขาย400โอเคได้อยู่ เปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับ ความเร็วเราค่อนข้าง จะโอเคแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Gosmila subishu zanam tachorin.
Kratos has been defeated. Ultimate is ready.
เราไม่เอาคองเหรอวะ
To earn a ninja's loyalty,
Keep an eye on Slayer into the abyss. Keep an eye on Abyssal Dragon.
ลองมังกรเลือกก่อน <laughs>
Kratos has been defeated.
E. Prudence does not mean cowardice.
An ally has been defeated.
เฮ้ยสวยป้อมตีตาย
Executed.
ขึ้นได้เนี่ยขึ้นได้เนี่ย
Bonds created by blood are not easily broken.
Your team has destroyed a tower.
E.
The great dragon has been summoned. An ally has been defeated.
Silenced.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
จะไปโยกซ้ายกัน
E.
เราเล่นเพื่อชนะนะเราจะไม่ค่อยห่วงคิวเท่าไหร่นะ
Haste makes waste.
ใครจะคิวอะไรก็ช่างเราจะเล่นเอาป้อมนะครับ เราจะเน้นป้อมนะครับ ของ
Slayer has not respawned.
Prudence does not mean cowardice.
เมดพยายามจะล้วงเรา พยายามจะโป๊กเรา
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Mistakes are not allowed on the battlefield.
Your team has
Bonds created by blood are not easily broken.
เราจะพยายามตีป้อมนะไม่ตีคน
An ally has been defeated.
ใครจะฆ่าคนอะไรก็ช่างเรา RV เกมตีป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
ใครจะดันใครจะได้เข้าไปฆ่าคนอะไรไม่สนใจเราตีป้อม หน้าที่เราคือการพังสิ่งก่อสร้าง ลงไปเอาของก็ได้มั้งเพื่อความชัวร์
Ultimate.
Silenced. Silenced.
เอาของเถอะ
Keep an eye on Slayer.
มีแทงเขายัง ปกติเราไม่ควร ตีนะศัตรูรู้
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
เฮ้ยหลุดเหรอ รอดเหรอ โห ไม่ต้องมังกรแล้วแหละฆ่าคนเลย ดันซ้ายถ้าเพื่อนดันมาเราดันซ้ายแต่เพื่อนกลัวเพื่อนจะบ้าคิวดิเพื่อนบ้าคิว
One day,
จริงเพื่อนอ่ะดึงเกมไว้ตรงกลาง
you will take down those at the top.
นะ แล้วเราไปดันซ้ายไปเนียนๆก็จบ
An enemy has been defeated.
เอาในความบ้าคิวก็ยังมีอะไรดีอยู่
An ally has been defeated.
เราบ้าคิวเองคราวนี้
An enemy has been defeated.
จริงเราควรจะแบบยื้อไว้แล้วเราก็ไปตีดันซ้ายให้ป้อมซ้ายแตกนะ
Shut down.
หรือไม่ก็เอาคองอะไรเงี้ยนี่เราแบบ
You have defeated an enemy.
ไปตึงๆกันแล้วก็หวังจะ มีความหวังว่าจะได้ฆ่าคนอะไรเงี้ยเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผม
Enemy bloodbath.
ทีมเราอย่าหิวมากนะครับเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวพาไปกินชาบูนะครับผมอย่าเพิ่งหิวนะ ตีคองกันดีกว่า เมื่อกี้เราไปบ้าจี้กับเขานะเห็นเขาตะลุมมันก็ไม่น่าเข้าไปเลยนี่เราพลาดเองอะ ทั้งที่เรามีประสบการณ์เนี่ยเราทำตัวแบบพลาดมาก ก่อเกิดไม่เอาหรอกครับผม เรากะจะไม่เกิดครับตายไปข้างหนึ่ง ไม่นี่ก็อันนี้แล้วกันสองอย่าง
I'm just getting started.
ต้องมานะครับผม อันนี้เราขอแล้วกัน
Makes waste.
ไม่ดาร์กเหรอ
Yeah.
มา เด็ดแคมป์เด็ดแคมป์ฆ่าเลย
You have defeated an enemy.
E.
Double kill.
อ้วนอยู่นั่น
An enemy has been defeated.
ไป ตีป้อมนะเราจะไม่บ้าฆ่าคนนะตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
อ๋อครับ
Victory!
ทีมเราก็เล่นดีนะแต่แบบ เรามั่นใจไงทีมมั่นใจ
As swift as the wind, as gentle as the forest.
คือเล่นแบบนี้เล่นได้นะแต่ถ้าเกิดเราไปแข่งอะไรเงี้ยถ้าเล่นแบบนี้คือเราแพ้นะ